สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณเวสลีย์ไลฟ์วันนี้เราพาเพื่อนๆไปเยอรมนีกันค่ะ มาดูกันว่าต่อเครื่องที่เยอรมนีขอวีซ่าไหม บินจากสุวรรณภูมิถึงเยอรมนีใช้เวลากี่ชั่วโมง บินสายการบินอะไรดี ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาค่ะเช็คอินกันค่ะ วันนี้เราเลือกสายการบิน Lufthansa เพราะเป็นสายการบินของเยอรมัน เอกสารที่ใช้เหมือนเดิมค่ะ พาสปอร์ต ใบตรวจโควิด ผลโควิดไม่เกิน 72 ชั่วโมง ไปต่อกัน ต่อไปเป็นการสแกนกระเป๋าค่ะเพื่อนๆ สแกนกระเป๋าเสร็จ เราต้องไปตรวจหนังสือเดินทาง เดินตามป้ายไปได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มือใหม่ คนไทยเลี้ยวซ้าย ฝรั่งเลี้ยวขวาสำหรับใครที่เดินทางออกนอกประเทศจะได้เห็นรูปปั้นเกษียณสุนทรเหมือนในวิดีโอค่ะ เราไปหา gate กัน ได้ gate G05 วันนี้เราไปเดินตามหา gate G05 กัน ค่อนข้างไกลอยู่นะคะเพื่อนๆ เผื่อเวลาดีๆ เผื่อเวลาเยอะๆนะคะ โอเค gate เปิดแล้วเราไปขึ้นเครื่อง
If it rains all day, oh yeah, all day, as long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding
ถือว่าเราโชคดี เครื่องบินคนไม่เต็ม สามารถนั่งได้คนเดียว เก้าอี้มีแถวละ 3 ที่นั่งค่ะทุกคน เราสามารถนั่งได้คนเดียว request ได้ตอนเช็คอิน request ได้ตอนที่เราขึ้นเครื่อง ถ้าเครื่องไม่เต็ม สามารถติดต่อแอร์บอกแอร์ได้ค่ะว่าเราอยากนั่งคนเดียว สามารถงีบ สามารถเอนหลังได้เลยค่ะสำหรับเก้าอี้ 3 ตัวแต่นั่งคนเดียว มีหมอน มีผ้าห่มไม่ต้องกลัวหนาวค่ะ
Oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be
นั่งมาสักพัก ก็ถือว่านานอยู่ค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาอาหารแล้วค่ะ วันนี้แอร์เสิร์ฟเป็นอาหารเยอรมัน มีชีสเค้ก มีสลัด มีเค้กกล้วยหอม มีขนม ส่วนน้ำดื่มหรือน้ำอัดลม เพื่อนๆสามารถ request แอร์ได้เลยค่ะ ตามต้องการ ส่วนตัวนะคะ อาหารเยอรมันปกติเป็นคนชอบอยู่แล้ว คืออร่อยเหมือนเดิม อร่อยมากค่ะ ไม่เสียใจที่เลือกบิน Lufthansa ให้ไปเลยค่ะ 10 10 10
My heart, yeah, alright. The one to show me now and forever. I can let you know that you're my boy. The one to show me if.
งีบไปสักพักตื่นมาเราได้พบกับอาหารว่าง วันนี้แอร์เสิร์ฟเป็นผลไม้กับขนมปัง ถ้าเพื่อนๆอยากได้น้ำผลไม้หรือน้ำอัดลมสามารถ request แอร์ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปต่อกันค่ะ จะถึงเยอรมันแล้ว เราใช้เวลาในการเดินทางไปแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนี ทั้ง สิ้น 11 ชั่วโมงเต็มๆค่ะเพื่อนๆ
Do you want to know?
ไปดูการต่อเครื่องกันต่อเลยค่ะ
And I think you'll have to listen.
เย้ ถึงเยอรมนีกันแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะมาต่อเครื่องที่นี่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนี สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต ป้ายจะเป็นสีน้ำเงินนะคะเพื่อนๆ มีภาษาเยอรมันกับภาษาอังกฤษ สังเกตให้ดีนะคะเพื่อนๆ คำว่า transit transfer ที่เยอรมันเขียนว่า connecting flight นะคะ จำไว้นะคะเพื่อนๆ ขึ้นบันไดเลื่อนมาเราก็จะเจอคำว่า connecting flight เหมือนเดิมค่ะ เลี้ยวตามป้ายไปเลยนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะเพื่อนๆ ต่อมาค่ะเพื่อนๆ เราก็ยังจะเจอคำว่า connecting flight เหมือนเดิม ให้เดินตามป้าย เดินตรงไปเลยค่ะ ต่อไปเราจะเข้า gate กันนะคะ ก่อนเข้า gate เราต้องผ่านด่าน Security ก่อนค่ะ เพื่อที่จะตรวจสัมภาระนั่นเอง การต่อเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีไม่จำเป็นต้องขอวีซ่าค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราบินกับสายการบิน Lufthansa ปัญหาของเราในการเข้า Security นะคะเพื่อนๆ เราไม่ได้แพ็คโฟม สีทาเล็บ ยาสีฟัน หรือน้ำยาล้างเล็บต่างๆ ใส่ถุงซิป เจ้าหน้าที่ก็น่ารัก นำถุงซิปมาให้เราแพ็คกลับกระเป๋าค่ะ ในระหว่างการเดินทางของเราได้เจอเพื่อนคนไทยเดินทางมาเยอรมนีพร้อมกัน Nice to meet you ผ่าน Security แล้วเรารอที่ gate ตามตั๋วของเรา แต่ที่แฟรงก์เฟิร์ต gate จะเปลี่ยนทุกชั่วโมงหรือทุกๆ 2 ชั่วโมง เรามี trick มาบอกเพื่อนๆค่ะว่าเช็ค gate ยังไงเช็คด้วยตนเอง ที่สำคัญ Wi-Fi ฟรีเชื่อมต่อได้ไวมาก วิธีนะคะนำ flight บินของเพื่อนๆค่ะ มา search ใน Google ค่ะ search ไปเลย นี่แล้วเราก็จะได้รู้เลยว่าเราต่อเครื่องที่ terminal ไหน gate ไหน กี่โมง ตามนี้ค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ trick เล็กๆ อยากเอามาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ว่าเวลาเราต่อเครื่อง เราควรสังเกตตรงไหนยังไงนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆไปต่อเครื่องที่ต่าง terminal เพื่อนๆควรทำยังไง ระหว่างที่รอต่อเครื่อง เราไปดูกันค่ะ ว่าถ้าต่าง terminal เราควรทำยังไง เพื่อนๆคะ ที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีมีรถไฟค่ะ มี terminal A ถึง Z เลยค่ะ แต่เราที่เรามา transit นะคะ เราอยู่ terminal A แต่เราอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่า เดินทางยังไง ต่อ terminal ไปทางไหน ที่แฟรงก์เฟิร์ตมีรถไฟให้เพื่อนๆ ต่อ terminal ค่ะ terminal A กับ Z ค่อนข้างไกล เพื่อนๆ ควรใช้บริการรถไฟฟ้าฟรีนะคะ ที่สำคัญฟรีค่ะ รอต่อเครื่องนานไม่เป็นไรค่ะ ที่สนามบินมีอาหารขาย มีน้ำ มีโค้ก มีสลัด มีขนมปังค่ะเพื่อนๆ แต่ก็อาจจะแพงหน่อย แต่เราหิว เราซื้อไปหมดประมาณ 600 บาทไทยค่ะ จบการต่อเครื่องที่เยอรมนีแฟรงก์เฟิร์ต transit เครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตค่ะเพื่อนๆ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม กดไลค์ กด Subscribe ค่ะ บ๊ายบาย
สวยไหม สวยไหม
ไม่สวย